อะไรเพิ่ม ไม่แต่งจะไม่แต่งท่อ ว่าจะไม่แต่งท่อเดี๋ยวค่อยแต่งหลังๆเพราะว่า เวลา เวลาเราได้ยินคนที่แบบขับรถท่อดังๆแบบ ขับไปแล้วบู๊นแบบนี้ เราก็หงุดหงิดนะเราก็รำคาญนะแล้วผมไม่อยากให้เวลาผมขับแล้วคนที่ได้ยินแล้วรู้สึกแบบนั้นนะพี่หมอ แต่ว่า พอน่าจะ ซื้อท่อ น่าจะซื้อท่อ โยชิมุระแพงๆมาติดเพราะว่าถ้ามันมีเสียงหน่อยเหมือนเหมือนรถบิ๊กไบค์มันเวลาเราขับใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้ยินเสียงเลยรถมันเร็วแล้วแล้วมันแล้วแล้วมันหนัก ถ้าเราขับไป ขับไปปุ๊บแล้วก็คนมันไม่ได้ยินคนไม่ได้ยินเสียงแล้วไม่รู้ว่ารถมา เขาจะแบบขับมาปาดหน้าเราอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าได้ยินเสียงมาแต่ไกลอ่ะเขาก็จะแบบรู้ว่าเออมีรถมาข้างหลังอะไรแบบนี้ น่าน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปใส่ท่อเพื่อให้ดังแต่ว่าไม่ไม่อยากให้ดังเกิน ให้ดังแบบว่าดังเหมือนรถ ปกติอ่ะเพราะตอนนี้ท่อเดิมมันมันเงียบ ขับสบายเลย